คำพิพากษาของศาลจังหวัดระยองที่สั่งจำคุกพ่อค้าที่หลอกขายทุเรียนอ่อนให้กับลูกค้า โดยไม่รอลงอาญา น่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ไม่ให้ผู้ค้าเห็นแก่เงิน แต่ก็ยังพบว่ามีผู้พยายามจะหลอกขายทุเรียนอ่อนอีก ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังออกตรวจจับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
ทุเรียนหลากหลายขนาดน้ำหนักกว่า สามพัน กิโลกรัมถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจภูธรหลังสวนอายัดไว้ตรวจสอบหลังเจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าตรวจจับขบวนการลักลอบค้าทุเรียนอ่อนในตลาดเกษตรและผลไม้อวยชัยสามในพื้นที่ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรจากการผ่าพิสูจน์ทุเรียนของแผงค้ารายนี้พบว่ากว่าร้อยละเก้าสิบเป็นทุเรียนอ่อนที่ไม่สามารถรับประทานได้และไม่สามารถบ่มให้สุกได้แต่แม่ค้ารายนี้กลับอ้างว่ามีวิธีที่จะทำให้ทุเรียนสุกด้วยการใช้น้ำยาชนิดหนึ่งและระบุว่าได้รับซื้อทุเรียนทั้งหมดมาจากพ่อค้าส่งในราคากิโลกรัมละสามบาทเพื่อนำไปแปรรูปเป็นผลผลิตต่างๆและจะไม่นำทุเรียนเหล่านี้ออกมาขายในลักษณะเป็นลูกๆ
เวลาขั้นตอนเราไปบ่มก่อนหรือไง
ค่ะ หนูไปถึงแล้วหนูก็จะไปผสมน้ำยาราด ราดแล้วพอมันสุกแล้วสีมันก็จะลงหน่อย มันก็จะเหลือง
แล้ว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 เรื่องนั้นล่ะ
อันนั้นก็กวนได้เหมือนกันค่ะ
การชี้แจงของแม่ค้ารายนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจับกุมได้และทำได้เพียงการตักเตือนและลงบันทึกเป็นหลักฐานว่าจะไม่รับซื้อทุเรียนอ่อนอีกต่อไปเพราะจะเป็นการสนับสนุนให้ชาวสวนและผู้รับเหมาตัดทุเรียนอ่อนออกมาหลอกขายพร้อมคาดโทษผู้ลักลอบค้าทุเรียนอ่อนหากพบการกระทำความผิดจะถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดเนื่องจากเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคและส่งผลกระทบต่อการส่งออกทุเรียนซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ
เราพยายามที่จะป้องกันไม่ให้ตัดทุเรียนอ่อนเข้าสู่ตลาดในตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะตลาดใน จังหวัดชุมพรของเรานะครับ ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้นะครับก็เป็นที่ ทำให้ชื่อเสียงของประเทศชาติเราเสียหายนะครับ เศรษฐกิจจะตกต่ำนะครับ เพราะตอนนี้นี่ราคาเริ่มเริ่มราคาเริ่มตกลงนะครับ จาก สามสิบ บาทลดลงเหลืออยู่ ยี่สิบ กว่าบาทแล้วครับตอนนี้
สำหรับสถานการณ์การนำทุเรียนอ่อนออกมาหลอกขายให้กับผู้บริโภคในช่วงที่ผ่านมาพบว่ามีการกระทำเป็นขบวนการโดยนำไปวางขายทั้งในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคกลางโดยเฉพาะริมถนนสายสำคัญต่างๆและวางขายในราคาเพียงกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทซึ่งต่ำกว่าราคาในท้องตลาดขณะนี้ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาททำให้มีผู้ตกเป็นเหยื่อเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเคยมีคดีตัวอย่างที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจพ่อค้าที่เห็นแก่ได้นำทุเรียนอ่อนออกมาขายให้กับลูกค้าจนถูกแจ้งความดำเนินคดีและถูกศาลจังหวัดระยองตัดสินจำคุกเป็นเวลา สิบห้า วันโดยไม่รอลงอาญาซึ่งถือเป็นคดีแรกของประเทศเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างในการทำลายภาคการเกษตรและการส่งออกของไทย ซึ่งการหลอกขายทุเรียนอ่อนถือเป็นความผิดฐานหลอกลวงผู้บริโภคมีโทษทั้งจำและปรับ